สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel เนาะครับเนาะ นี่ เฮ็ดงานไปเนาะครับ มีปัญหาจักรด้ายงอกเนาะครับเนาะ ถ้า เพื่อนๆท่านใดด้ายงอกจังซี่ เดี๋ยวผมจะพามาแก้ไขเนาะครับเนาะ แต่เมื่อก่อนก็บ่ค่อยเป็นแบบนี้หรอกครับ พอเวลาเรา เย็บย้ำ หลายๆจังซี่เนาะครับเนาะ ย้ำหลายเทื่อแล้วก็เวลาเราโค้งจะโค้งไว้เย็บไว้จังซี่เย็บโค้งจังซี่เขาก็จะงอกแบบนี้ครับ วิธีแก้ไขก็บ่ยากเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมพาแก้ไขครับ นี่เป็นนำ กระสวยเนาะครับเนาะแล่นออก มักแล่นออกจากตัวหนีบนี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราหาเอาเศษผ้าเข้าไปเพื่อให้เขาแน่นเนาะครับเนาะ ข้างบนนี่ผมก็ปรับเบิดแล้วเนาะครับเนาะยังบ่หาย ผมก็เลยเอาวิธีนี้ใส่เนาะครับเนาะ ตัดผ้าใส่เนาะครับ ตัดผ้า ทบเข้าเป็นวงกลม เดี๋ยวตัดตูดเนาะครับเนาะ กลมอยู่ไว้ <laughs> แหลม <laughs> อ่ะแล้วก็มาแก้ไขเอาเนาะ เดี๋ยวจะได้ ให้เขาในกระสวยเขาได้เนาะให้อันนี้ กระโดก แก้ไขง่ายๆนะครับเนาะหาเศษผ้าเนี่ยว่าตัดเป็นวงกลมจังซี่ แล้วก็เจาะรูตรงกลาง เนาะครับเนาะ แล้วก็ใส่ใน กระโหลกข้างในเนาะใส่เข้าไป สิมีกระโหลกอันนึงเนาะครับเนาะที่เขาจะเป็นสปริงอยู่ตัวนี้ ตัวนั้นก็ใส่ดี ตัวนั้นจะหนีบได้ดีเนาะ ของผมนี่ซื้อมาเป็นโดนนะรุ่นเก่านะมันบ่มีสปริงอยู่นี่เนาะครับเนาะ ถ้าตัวไหนมีสปริงเนี่ยมันจะบ่ดีดออกมันจะหนีบเลยเนาะครับเนาะ ใส่เข้าไปจะมีเศษผ้าอยู่ข้างในเนาะครับเนาะ จากนั้นก็มาลองเย็บเบิ่งเนาะครับ นี่ของผมเนี่ยเย็บไป 2-3 ตัวเป็น 2-3 ตัวเป็นเนาะครับเนาะ จะเป็นงอกเป็นปุ่มๆอยู่นี่ ผมก็เลยแก้ไขให้เพื่อนๆเบิ่ง กลมข้อมือนะครับเนาะนี่กลมข้อมือข้อแขน ของเสือลายสก๊อต ปกติตอนเข้าไปนี่เขาจะย่ำบ้าเพราะว่าเขาย่ำหลายเทื่อหลายเนาะครับเนาะจักวันรุ่นก็บ่เป็นเนาะครับนี่จักผม หายนะครับ นะครับเนาะ ตอนมันใส่ผ้านี่ บาดตัวหนึ่งเป็นสองตัวเป็นเนาะครับเนาะ งอกติดเพราะฉะนั้นเนาะครับเนาะดีดออกจากกะโหลก ที่แก้ไขง่ายๆนะครับเนาะ นะครับเนาะ ที่แก้ไขของเขาก็ง่ายๆตัดผ้าใส่เข้าไปในเนาะครับเนาะเศษผ้า เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องจักรปรึกษาได้เนาะครับเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเดี๋ยวผม ให้คำแนะนำเนาะครับเนาะจักรเพจักรซ่อมบ่ได้จังซี่เนาะครับ ติดต่อสอบถามได้เนาะครับเนาะที่ ID ได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไปอ่านให้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเด้อครับสวัสดีครับผม